สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมมาเล่นนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการเล่นนะครับเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยก็เกือบหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับอันนี้ที่ผมได้รับมาเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet เนาะเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมมาเล่นเนี่ยครับก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับเป็นแอปใหม่นะครับผมนะที่ผมยังไม่ได้ลงรีวิวไปเนาะเดี๋ยววันนี้จะสอนเล่นนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนแล้วก็จะได้เงินอย่างไรนะครับสำหรับใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาลิงก์ของตัวเองนะครับมาแนะนำเพื่อนต่อได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคอมเมนต์ต่อได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็ได้เข้ามาสู่หน้าแอปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะครับลากที่นี่เพื่อ กำจัดสี่เหลี่ยมนะครับก็ให้เราลากนะครับผมนี่ฮะลากด้านล่างขึ้นมาเนาะเป็นการต่อนะครับผมต่อแบบนี้เลยนะครับมันขึ้นว่า Amazing นะครับผมประมาณนี้เนาะในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับอันนี้เป็นเกมตัวต่อนะครับผมต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยเขากำลังแนะนำวิธีการเล่นให้เราอยู่นะครับเราก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับเขาขึ้นเป็นเมนูภาษาไทยขึ้นมานะครับแจ้งว่าวิธีเล่นนะครับผมวางรูปต่อไปนี้นะครับลงบนกระดานหมากรุกนะครับและกำจัดสี่เหลี่ยมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนสูงๆนะครับผมก็ให้เรากดเริ่มต้นเลยนะครับอันนี้เขากำลังแนะนำเราใช้งานอยู่นะครับผมอันนี้เป็นการต่อจิกต่อตัวต่อเนาะเราก็ต่อไปแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเขาขึ้นบอกว่ารับรางวัลมือใหม่นะครับอยู่ที่สิบห้าเพชรนะครับก็ให้เรากดถอนไปเลยนะโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับด้านล่างเนี่ยมันมีคำว่ารับรางวัลอยู่นะครับที่เป็นรูปนิ้วแนะนำให้เรากดนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นรางวัลมือใหม่นะครับสิบห้าเพชรเนี่ยก็เป็นเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับเราก็สามารถกดรับรางวัลแล้วก็ถอนเงินเข้าไปยังในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ของเราได้เลยนะครับวิธีการทำตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่เบอร์ Wallet ของเรานะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า Wallet นะครับเบอร์ Wallet นะครับก็คือเบอร์ที่เราใช้สมัครแอป Truemoney Wallet เนาะใครที่ยังไม่ได้สมัครแอป Wallet เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครของ Truemoney Wallet ใน YouTube มีสอนนะครับลองไปค้นหาดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราใส่เบอร์ Wallet ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรวจสอบหมายเลข Wallet ของเราก่อนนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้ามันผิดไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมก็ตรวจสอบให้ดีตรวจสอบเยอะๆเลยนะครับว่ามันถูกหรือว่ามันผิดนะครับจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกดถอนนะครับผมเพื่อที่จะถอนเงินไปยัง Truemoney Wallet ของเรานะครับผมโอเคนะครับเราได้ทำการกดถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับวิธีการเช็คประวัติของเรานะครับผมก็ด้านล่างขวาสุดนะครับมันจะมีคำว่าบันทึกอยู่เนาะลองกดเข้าไปที่บันทึกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะครับจะอยู่ที่ ศู ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับเป็นค่าเงินบาทนะครับกำลังทบทวนอยู่ก็คือการตรวจสอบยอดเงินของเราเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนั่นเองนะครับสำหรับการถอนนะครับกากบาทปิดไปนะครับผมตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับเราสามารถเช็คอินนะครับเพื่อที่จะรับเพชรเพิ่มเติมได้เนาะถอนเงินสูงสุดของแอปนี้นะครับจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผมเป็น สามพัน บาทไทยนะจำนวนเพชรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในการแลกเปลี่ยนอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเรามีเพชรอยู่ที่อ่าสิบห้าเพชรใช่ไหมครับสิบห้าเพชรเนี่ยมันเป็นเงินอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนาะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทนะครับผมซึ่งมันน้อยมากนะครับถ้าเราจะถอนที่อ่าสามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ สามพัน เนี่ยมันจะต้องมีกี่เพชรเพื่อนๆต้องคำนวณจำนวนเพชรดูว่าต้องทำเท่าไหร่ถึงจะได้เพชรเท่านั้นนะครับผมก็ค่อนข้างยากอยู่นะโอเคนะครับกลับมานะครับมาเล่นเกมกันต่อนะครับผมวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับเล่นไปเรื่อยๆเนาะสำหรับการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมคลิกที่นี่นะครับก็กดถอนนะครับแล้วก็กดตามที่เขาบอกเลยนะครับผมอ่ะก็ก็กดเข้าไปนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภารกิจนะครับเจ็ดวันนะครับให้เราทำภารกิจนะครับเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันจะมีภารกิจให้เราทำเนาะวิธีการทำภารกิจนะครับก็ดูตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยถามว่าภารกิจเนี้ยมันคุ้มไหมกับการเล่นนะครับก็บอกเลยว่าไม่คุ้มเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับแล้วก็ภารกิจเนี่ยค่อนข้างยากนะครับสำหรับเกมนะครับมันจะให้เราเล่นตามวันนะครับไปเรื่อยๆเนาะและถ้าเราทำภารกิจไม่ครบแต่เราเล่นครบเจ็ดวันเนี่ยมันจะไม่สามารถถอนได้นะครับเราจะต้องทำภารกิจให้ผ่านด้วยนะครับก็คือวันที่หนึ่งนะครับเขาให้เราเล่นเกมนะครับอยู่ที่เลเวลห้านะครับผมเราต้องผ่านเลเวลห้าให้ได้นะครับถ้าเราถึงเลเวลห้าเนี่ยเราจะได้รับเงินสามสิบบาทตรงนี้นะครับสองนะครับผมก็คือการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอในแอปนี้นะครับทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับเราก็จะได้รับสามสิบบาทนะครับผมวันที่สองนะครับดูในเล่นเกมในส่วนของแอปนี้นะครับอยู่ที่เลเวลสิบนะครับถ้าเราเลื่อนไปถึงเลเวลสิบเราก็ได้อีกสี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ดูโฆษณาอีกสามสิบครั้งนะครับผมก็ได้อีกสี่สิบห้าบาทนะครับผมซึ่งในส่วนของจำนวนเนี้ยมันก็จะเพิ่มไปในแต่ละวันนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยจะดูโฆษณานะครับ สองพัน ครั้งนะครับผมแนะนำเพื่อนนะครับสองร้อยคนนะครับผมใครที่ไม่เก่งการแนะนำเพื่อนหรือว่าไม่มีเวลาในส่วนของการดูวิดีโอเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแต่เราสามารถเล่นเกมไปเรื่อยๆได้นะครับผมเพื่อที่จะถอนเงินจากการเล่นเกมได้นะครับหรือไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับลองเข้ามาเล่นดูได้เนาะการเล่นเกมเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้เองนะครับผมจากนั้นนะครับผมด้านบนนะครับมีเพชรมานะครับตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอจากการรับเพชรนะครับเราดูวิดีโอไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้เรารับเพชรนะครับจำนวนเพชรนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะให้เท่าไหร่ต่อการดูหนึ่งครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยมันจะสุ่มให้เราเนาะในส่วนของตัวเพชรนะครับเราก็สามารถดูวิดีโอเพื่อที่จะรับเพชรได้นะครับผมลองเข้าไปเล่นดูเนาะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเล่นผ่านนะครับเราก็จะได้รับเพชรมาตรงนี้เลยนะครับให้เราเข้าไปดูวิดีโอแล้วก็ลุ้นรับเพชรไปนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับผมเมนูด้านขวามือตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับกดเข้ามานะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถไปแนะนำตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับจะเป็นกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook หรือว่าแชร์ผ่าน Facebook ตัวเองถ้าเรามีแฟนเพจหรือว่ามีผู้ติดตามเยอะเนี่ยก็สามารถไปแชร์ได้ Twitter นะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับหรือใครที่ทำเป็นคลิปวิดีโอ เราก็สามารถทำคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube TikTok นะครับ Instagram นะครับ Twitter นะครับหรือว่าแพลตแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็สามารถไปทำได้ไปแชร์ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะแชร์หรือว่าจะไม่แชร์หรือว่าจะไม่แนะนำเพื่อนก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับเราเนาะถ้าเรายิ่งแนะนำเราก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับลองไปทำดูได้เลยครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็กดไปในส่วนของแชทของเราเนาะส่งลิงก์ไปนะครับแล้วเราก็ไปคัดลอกลิงก์เอาลิงก์มาโพสต์ต่อแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับผม หนึ่งจุดห้า บาทไทยนะครับก็ทำไปแนะนำเพื่อนไปก็สามารถถอนเงินได้เลยขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับการถอนเงินของแอปนี้ไม่ต้องมียอดเงินเยอะก็สามารถถอนได้นะครับเพียงแค่เราสมัครเนี่ยเราก็ถอนเงินได้ละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับผมก็สามารถไปทำแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เนาะเพื่อที่จะเก็บเงินสะสมนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับถ้าใครอยากจะได้รับเงินเยอะขึ้นต้องไปแนะนำเพื่อนนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะได้รับเงินเร็วขึ้นแล้วก็ได้ถอนเงินเร็วขึ้นแน่นอนนะครับผมยังไงก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหรือใครมีแอปที่สามารถทำเงินเกี่ยวกับ Truemoney Wallet ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ได้เงินจริงเนี่ยสามารถคอมเมนต์แล้วก็ส่งมาที่ Inbox Fanpage แนะนำผมได้เนาะถ้าผมดูแล้วมันพอที่จะทำเงินได้จริงเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ